Barcelona have continued without fuss to do their thing. And the shot! It's in! And this is getting rid.
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเองครับ kaling วันนี้รายการรีวิวตามใจกูนะครับวันนี้เราจะมารีวิวนักเตะที่ชื่อว่าริโอเนล Messi ร่างที่ล้าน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 แปดนะสำหรับ Messi ร่างนี้นะครับผม Messi ร่างนี้นะจะเป็นร่างสลอไอฉลองแชมป์นะครับอาร์เจนตินาที่ได้แชมป์โคปาอเมริกานะครับร่างนี้นะครับผมจะใช้แนวทางการอัพประมาณนี้เลยนะครับแปดศูนย์ สี่ สิบ แปด สี่นะครับทำไมถึงใช้แนวทางการอัพประมาณนี้อันนี้ boost code แปดแปดนะครับจะตันที่หนึ่งร้อยนะครับถ้าอัพตามผมนะ อ่ะก่อนที่จะไปดูค่าพลังต่างๆนะครับใครที่ยังเปิดไม่ได้สำหรับ Messi ร่างนี้อยากได้นะครับก็แนะนำว่าให้มาเล่นพวกโหมดกิจกรรมพวกนี้ก่อนนะเป็นโหมดกิจกรรมเล่นกับ เอ ไอ นะครับนี่เลื่อนมาตรงนี้นะนี่เป็นรูปอาร์เจนตินานะครับเราสามารถมาเปิดเพิ่มได้อีกสองอันสองครั้งนะครับผมก็คือ login มันจะได้เปิดหนึ่งครั้งใช่ปะแล้วก็จะมีเล่นกิจกรรมนี้ก็จะได้เปิดเป็นสองครั้งนะสำหรับใครที่ยังได้ยังไม่ได้ Messi นะถ้าอยากได้ก็ไปเล่นกิจกรรมพวกนี้เพิ่มเติมเข้าไปนะแค่ชนะบอทนะครับผม มาอยู่ใน ไอ ดี สายฟรีผมเหมือนเดิมนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะ Messi ร่างนี้จะสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับอายุสามสิบหกนะครับผม น้ำหนักอยู่ที่เจ็ดสิบสองนะครับเล่นให้กับสโมสรอินเตอร์ไมอามี่นะครับเล่นกับทีมชาติอาร์เจนตินานะครับถนัดเท้าซ้ายนะครับสำหรับร่างนี้นะครับผม มาในสไตล์ Deep Lying Forward นะครับตำแหน่งที่เล่นได้ก็คือหน้าต่ำนะครับหน้าเป้า เอ เอ็ม เอฟ แล้วก็ปีกขวาแล้วก็ปีกต่ำด้านขวาตำแหน่งที่แนะนำจะเป็นตำแหน่งหน้าต่ำแล้วก็ตำแหน่ง ซี เอฟ นะครับส่วนตัวผมจะเล่นเป็น ซี เอฟ นะเพราะว่าส่วนตัวผมชอบเล่นกองหน้า Deep Lying อยู่แล้วนะสำหรับ Messi นะครับผม overall ก่อน boost อยู่เก้าสิบหกครับ boost แล้วหนึ่งร้อยนะครับมีค่าพลังเกมรุกเก้าสิบหกครับ ball control แปดสิบแปดครับ dribbling แปดสิบหกครับการไปกับบอลแปดสิบเก้านะครับส่งสั้นเจ็ดสิบแปดส่งยาวเจ็ดสิบเจ็ดนะร่างนี้ไม่ค่อยเหมาะกับการไปเล่น เอ เอ็ม เอฟ เท่าไหร่หรือปีกขวานะเพราะว่าช้านะครับจบสกอร์เก้าสิบห้าครับลูกตั้งเตะเก้าสิบแปดเลยนะลูกโค้งเก้าสิบเจ็ดนะครับมี speed อยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดครับ speed ต้นเก้าสิบสามครับ kicking power แปดสิบสามนะครับ balance เก้าสิบเก้า stamina แปดสิบสามครับใช้สองเท้าได้ high นะครับสำหรับร่างนี้ skill ที่ได้มาจะมี skill double touch ครับ long range curler นะครับอ่า skill ยิงลูกชิปครับผมแล้วก็ skill dribbling shot ครับ long range shooting ครับ first time shot one touch pass two passing skill ยิงจุดโทษแล้วก็ skill กัปตันนะครับควรใส่เป็นพวก skill อ่า อ่าพวก skill move ต่างๆก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอ่า mark side turn นะครับแล้วก็ใส่เป็น fighting speed ลงสปิริตเพิ่มเข้าไปก็ได้นะใครเป็นตัวสำรองก็ใส่เป็น super sub นะแต่ส่วนตัวผมว่าถ้าใครไม่เหมาะไม่ชอบเล่นกองหน้าคู่ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับสำหรับกองหน้า Deep Lying Forward Messi นะด้วยความที่มันแบบบางนะสำหรับร่างนี้โดนชนทีก็คือล้มง่ายมากๆเลยนะสำหรับลีโอเนล Messi นะปกติทุกร่างมันก็ชนล้มง่ายแหละยกเว้นร่างที่มันเป็น big time นะครับพวกแบบร่างทีมชาติ big time อ่ะล้มยากจริงนะครับ สำหรับ Messi ร่างนี้นะครับผม ก็แนะนำนะใครที่จะไปเล่นก็เล่นเป็นแบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่าปีกริมเส้นแนะนำเป็น Prolific Winger นะ หรือเป็น Roaming Flank ก็ได้แล้วแต่คนถนัดนะ ส่วนตัวผมจะใช้เป็น Prolific Winger นะครับ หรือใครที่ถนัดก็จับมาไปเล่นหน้าคู่ก็ได้นะ มีกองหน้ายืนคู่อะไรเงี้ยเป็นแบบยืนคู่กับ goal poacher สายความเร็วสักตัวแบบพวกเอ็มบัปเป้วินิซิอุสจูเนียอ่าลูมินิเก้นะครับแบบความเร็วความเร็วหน่อยนะจี๊ดจี๊ดนะครับผมเอามายืนคู่นะ จะได้แบบว่าทำชิ่งกับ Messi หลุดได้ง่ายๆนะครับสำหรับใครที่จะเอาไปเล่นนะ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันก่อนกันเลยดีกว่าครับสำหรับ Messi ร่างนี้ว่าจะโหดจะเฟี้ยวจะเฮี้ยวขนาดไหนไปชมกันเลย ครับผม การรีวิวลิโอเนล Messi ร่างฉลองแชมป์นะครับมาจังหวะแรกครับจ่ายมาให้ลามีนยามาลซัดครับผมแล้วตัวเองวิ่งกลับมารับบอลครับ Messi ครับหลอกหลอกหนึ่งสเต็ปแล้วก็เอียงไปเท้าขวาครับซัดลูกนี้เรียบร้อยครับผมใส่สกอร์ครับผม ลิโอเนล Messi ครับ มาครับช็อตนี้ครับมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า Messi ครับแย่งบอลได้ครับจากเท้าครับกองหลังครับแล้วซัดไกลลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับผู้รักษาประตูไปไม่ถึงครับทุกคน เป็นตัวหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นสายฟรีจริงๆนะที่ยังไม่ได้มีตังค์ซื้อหรือว่าทองซื้ออ่าแพ็ค Messi นะแพ็คที่มันเป็นแพ็คทีมชาติอาร์เจนตินาที่มี Messi big time นะครับ ก็แนะนำแล้วกันนะใครที่จะไปเล่นกองหน้าคู่นะย้ำว่ากองหน้าคู่นะครับไม่แนะนำให้ไปเล่นตำแหน่งกลางรุกหรือว่าตำแหน่งอ่าอื่นเลยนะเป็นหน้าคู่หรือว่าเป็นหน้าต่ำก็ได้นะถ้าหน้าเดี่ยวจริงๆต้องถามใจตัวเองก่อนนะว่าชอบกองหน้า deep lying forward หรือเปล่านะส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบเล่นกองหน้าสไตล์นี้อยู่แล้วนะเลย อาจจะชอบนะหลายคนอาจจะบอกพี่ทำไมผมเล่นแล้วไม่เข้ามือเลยวะมันเล่นยากกว่าพี่อะไรอย่างเงี้ยจ่ายบอลก็ไม่ค่อยตรงหรือว่าแบบยิงก็ไม่ค่อยแรงอะไรอย่างเงี้ยก็มันเป็นกองหน้าสายแบบว่าอ่าตัวนี้นะครับที่เล่นมานะจะแบบจังหวะฉาบฉวยมากกว่านะมีจังหวะแบบเอียงปั่นได้เล็กๆน้อยๆนี่คือต้องลองปั่นนะครับเพราะว่าค่าพลังการจบสกอร์แล้วก็ค่าพลังลูกโค้งแกได้มาเยอะนะครับแต่ว่าค่าพลัง kicking power แล้วก็ค่าพลังความคล่องตัวของ Messi ก็ถือว่าลดทอนไปเยอะมากๆนะครับสำหรับร่างนี้นะแต่ถามว่าใครที่เป็นสายฟรีเล่นได้ไหมผมว่าเป็นตัวหนึ่งเลยนะที่สามารถเอามาเล่นหน้าคู่ได้แบบสบายๆสำหรับสายฟรีที่แบบไม่เติมหรือว่าไม่มี epic หรือว่าไม่มี showtime เลยอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะเปรียบง่ายๆสำหรับผมนะผมว่าเล่นง่ายกว่าคายฮาแวตอ่ะคายฮาแวตอาร์เซนอลนะอันนี้ผมรู้สึกว่าเล่นได้ดีกว่าคายฮาแวตนะแต่ว่าอาจจะลูกกลางอากาศอาจจะไม่ดีเท่าฮาแวตนะแต่ว่าลูกอย่างอื่นนี่ผมรู้สึกว่าโอเคกว่าครับจบสกอร์ได้ดีกว่านะครับความเร็ว speed ต้นอ่ะรู้สึกว่าจะดีกว่านะแต่ว่า speed แบบ speed ปกติอ่ะไม่ได้เร็วเท่าฮาแวตนะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่จุดเสียนะถ้าจะเอามาเล่นหน้าคู่นะจังหวะการทำชงทำชิ่งมันก็ยังพอมีนะเนี่ยเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะครับใครที่จะเล่นฮาแวตผมก็ยังแนะนำว่า Messi ร่างนี้อาจจะดีกว่าสำหรับผมนะ นี่ครับ มีจังหวะนี้ run and chip ครับแต่นี่โอโมจ่ายมาครับแล้ว Messi รับบอลมาแบบนิ่มๆครับ แล้วก็ยิงง่ายๆเข้าไปเลยครับสำหรับ Messi ร่างนี้เนี่ยครับจังหวะนี้ครับหนึ่งสองครับดานี่โอโมครับงัดมาลูกนี้ดู Messi เอาบอลลงครับโอ้โหนิ่งมากครับ ขอตาบูต้ารับไม่ทันครับแล้ว Messi ใช้เท้าซ้ายซ้ายเอานะใส่ก้อยเข้าไปครับนี่ปาดเข้ามาจ่อๆบางลูกก็ยังแบบ มันควรเข้านะแต่มันไม่เข้านะด้วยความมันยิงไม่แรงด้วยครับเนี่ยปาดเข้ามาอีกครับแล้วก็ลูกแบบนี้ติดเซฟครับผมโอ้โหมาครับลูกแบบนี้ครับริมเส้นครับ นี่ครับเป็นลูกสูตรเตะมุมครับแล้วก็ใช้ความเร็วที่ speed ต้นที่มีกระชากเล็กๆน้อยๆครับแล้วก็เอียงปั่นแบบนี้นะแนะนำว่าลูกแบบนี้จะทำได้บ่อยมากๆเลยนะสำหรับ Messi ร่างนี้นะครับย้ำว่าร่างนี้นะ ถามว่าร่างอื่นทำได้ไหมก็ทำได้อะแต่ว่าถ้าร่างนี้ก็แนะนำว่าลูกประมาณนี้จะเหมาะเหม่งมากๆเลยนะครับนี่จังหวะชิ่งครับเนี่ยดานี่โอโมครับงัดมาครับโอ้โหโคตรสวยครับลงบอลแล้วก็จิ้มเข้าไปง่ายๆอย่างนี้เลยครับสำหรับเรียวเนล Messi ร่างทีมชาติฉลองแชมป์อาร์เจนตินาร่างนี้ครับเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันดีกว่าว่า Messi ร่างนี้ผมจะให้เกรดประมาณเท่าไหร่ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Messi ร่างนี้นะครับทุกคนนี่ลงไปหกเกมนะครับซัดไปเจ็ดประตูกับหนึ่งแอสซิสต์นะส่วนตัวผมก็อยู่ในเกณฑ์ที่อ่าถ้าเทียบกับร่างนี้นะส่วนตัวผมชอบร่างกลางรุกมากกว่านะแต่ว่าอันนี้รหัสนี้ยังไม่ได้อัพนะถ้าใครเคยเห็นรีวิวรหัสนี้ไปส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเอา Messi มาเล่นหน้าหน้าเป้าหรือว่าหน้าต่ำนะแบบว่าด้วยความผมรู้สึกว่าตัวอื่นมันเล่นได้ง่ายกว่าละกันนะครับ Messi อ่าในเกมนี้ถ้าใครจะเอาไปเล่นส่วนใหญ่ก็จับไปเล่นกลางรุกนะน้อยคนมากที่จะไปเล่นหน้าเป้าหรือหน้าต่ำถ้าเป็นหน้าเป้าหน้าต่ำจะเป็นร่าง big time ที่เป็นร่างทีมชาติหรือว่าเป็นร่างในแพ็ค Messi นะครับอันนั้นจะเล่นรู้สึกว่าเก่งกว่านะครับถ้าใครมีพวกร่างพวกนั้นพวกอันนั้นอยู่แล้วก็ไม่ต้องสนใจร่างนี้นะผมตัดเกรดนะถามว่ามันเก่งไหมมันก็เก่งแหละแต่มันเก่งในแบบ Messi อ่ะมันเก่งทุกร่างอยู่แล้วนะ Messi นะ อยู่ที่คนใช้นะครับว่าจะเอาไปใช้งานประมาณไหนนะผมตัดเกรดให้ที่ประมาณแปดนะครับสำหรับลิโอเนล Messi ร่างนี้นะข้อเสียก็เป็นพวกลูกกลางอากาศนะครับแล้วก็ค่าพลังการจ่ายบอลที่น้อยไปหน่อยนะสำหรับผม Messi มันควรจะแบบสักแปดสิบ up อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ พวกค่าพลังการครองบอลนะร่างนี้มันจะเน้นไปทางด้านการจบสกอร์แล้วก็ลูกโค้งมากกว่านะเหมาะกับการเอาไปปั่นหน้ากรอบหรืออะไรพวกนี้มากกว่านะสำหรับใครที่เล่น Messi บ่อยๆจะรู้นะครับผมถ้าไปยืนตำแหน่งที่แนะนำจริงๆก็เป็นตำแหน่งนี้แหละครับผมเอาไปปรับโค้ดประมาณนี้นะ นี่ปรับโค้ดให้เป็นประมาณนี้นะ อ่ามันจะทำให้เล่นง่ายขึ้นนะสำหรับ Messi ร่างนี้นะครับไม่แนะนำเท่าไหร่นะตำแหน่งกลางรุกหรือว่าตำแหน่งอ่าปีกขวานะช้าไปหน่อยนะครับถ้าใครจะไปยืนหน้าต่ำก็แนะนำว่าเอาไปเล่นหน้าคู่ดีกว่านะ ถ้าใครจะเอาไปยืนหน้าต่ำจริงๆนะครับสำหรับลีโอเนล Messi ร่างนี้นะครับร่างฉลองแชมป์ทีมชาติอาร์เจนตินาร่างนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวลีโอเนล Messi นะอยากให้รีวิวตัวไหนคอมเมนต์มานะไม่ว่าจะเป็นลูก้าโมดริชอยากให้รีวิวไหม ทางด้าน คิมมิดนะครับหรือทางด้านดานี่โอโมนะครับคอมเมนต์กันมานะครับฝากช่องทางการติดต่อติดตามนะครับก็จะเป็นพวกอ่าอินสตาแกรมนะครับแล้วก็ Facebook แล้วก็ TikTok นะครับลิงก์ด้านล่างเนี่ยนะสามารถเข้าไปกดลิงก์ด้านล่างแล้วกดติดตามกันได้นะผม stream ทุกวันนะครับวันหยุดนะครับ ทุกวันหยุดนะครับก็คือเสาร์อาทิตย์นะครับหรือวันนักขัตฤกษ์ต่างๆนะครับใครที่อยากเล่นด้วยก็สามารถเข้าไปกดติดตามแล้วก็ไป donate จองคิวเล่นด้วยกันได้นะครับใครอยากหนึ่งหนึ่งด้วยหรือใครอยากหนึ่งหนึ่งออกช่องก็สามารถสมัครสมาชิกแล้วก็คอมเมนต์มานะครับว่า Facebook หรือว่า Instagram อะไรชื่ออะไรยังไงคอมเมนต์มานะผมจะได้ทักไปแล้วก็จะได้หนึ่งหนึ่งกันนะครับสำหรับน้องๆหรือพี่ๆที่มาสมัครสมาชิกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวลีโอเนล Messi ร่างฉลองแชมป์ทีมชาติอาร์เจนตินาแชมป์โคปานะครับสมัยที่สองของ Messi นะที่ได้มาจากแชมป์โคปานะครับก็ประมาณนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ครับใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยสำหรับวันนี้ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมาที่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ